ต้อนรับคุณหนูดีนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ในวันนี้นะคะ ดิฉันก็ไม่มั่นใจว่าทำไมคุณหนูดีถึงได้เลือกหัวข้อนี้ แต่ดิฉันคิดว่าอ่ะชีวิตคนเราเนาะมันก็มีเรื่องที่ไม่คาดฝันแล้วก็ไม่อยากจะให้เกิดหนึ่งในนั้นก็คือความรักความสัมพันธ์ที่จะต้องจบสิ้นลงนะคะ ไม่มีใครว่าโอ๊ยเราตัดสินใจมาคบกัน เพื่อที่จะเลิกกันในอนาคตเถอะมันมันไม่น่าเป็นอย่างนั้นนะคะแต่ถ้ามันไปไม่ได้จริงๆมันก็ต้องเลิก แต่ในช่วงเนี้ยโควิด สิบเก้า บางทีอาจจะไม่ได้เจอหน้ากันด้วยซ้ำนะคะ คู่รักบางคู่อาจจะอยู่กันคนละจังหวัด หรือว่าอยู่กันคนละประเทศ ซึ่งมันก็มีสาเหตุหลายๆอย่างเนาะ บางคนอาจจะมองว่า เอ๊ะ จริงๆมันก็มีปัญหาสะสมมาอยู่แล้ว เราก็ควรที่จะเลิกกันไหม หรือว่า เอ๊ะ ระยะทางห่างไกล มันทำให้ไขว้เขวหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ แต่ยังไงก็ดี คุณหนูดีจะมาตีแผ่ว่าช่วงเนี้ยถ้าเราอยากเลิกแบบไม่ต้องเจอหน้ากันน่ะ มันทำได้ไหม มันจะดูแบบไม่มีมารยาทหรือเปล่า
ใช่ เพราะว่าอยู่ดีๆก็นึกขึ้นมาคุณปูเป้คุณผู้ฟังคือจำได้ว่าเราอะเคยจัดหัวข้อประเด็นเกี่ยวกับว่าวิธีการเลิกกับใครสักคนเนี่ยให้มันแบบเขาโอเคที่สุดสมมุติเราเป็นฝ่ายอยากเลิกเนาะแล้วเราจะไปบอกเลิกยังไงจะเจอตัวหรือไม่เจอตัวถ้าไปเจอในที่ที่มันเป็นส่วนตัวมากเกิดเขาโกรธขึ้นมาทำร้ายเรามันจะอันตรายไหมเนาะหรือว่าเราจะเลิกทั้งโทรศัพท์วิดีโอคอลหรือว่ามันก็จะมีอยู่ช่วงที่คนเริ่มใช้โทรศัพท์มือถือเยอะเนาะก็จะมีคนอยู่หลายเปอร์เซ็นต์เหมือนกันที่โดนบอกเลิกผ่านทาง message หรืออะไรใดๆก็ตามคือมี message มาแล้วอีกฝ่ายก็หายไปเลยซึ่งอันนั้นเราก็โหดมากสำหรับ
อืม
ที่โดนบอกเลิก
ค่ะ
เคยกอดกันไปใช่ไหมอยู่ดีๆนะคะสองสามวันก่อนนี้ก็นึกขึ้นมาว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนแต่ช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่คนก็ยังไม่ได้ออกไปได้ข้างนอก
อืม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วสมมุติสมมุติว่าเราอะอยากจะต้องเลิกกับใครมันอย่างที่คุณปูเป้บอกเลยอาจจะเป็นปัญหาสะสมมาสักพักนึงอยากจะเลิกก่อนหน้านี้แล้วล่ะแต่โควิด สิบเก้า มันมาซะก่อนอ่ะฉันก็ยังไม่ได้เลิก
อืม
เนื่องจากโควิด สิบเก้า การเก็บตัวคืออันนี้ต้องเป็นเคสที่ไม่ใช่สามีภรรยาคือไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันเพราะที่เป็นเคสสามีภรรยาที่แบบโจอยากหย่ากันช่วงโควิด สิบเก้า เราจัดไปแล้วเนาะอันนี้ก็เป็นเคสที่แบบแยกกันอยู่อาจจะคนละจังหวัดเลยก็ได้คนละบ้านหรืออะไร
ค่ะ
มีเหตุล่ะให้ต้องรู้สึกว่าช่วงเนี้ยคือมันมันคงไม่ได้ไปต่อแล้วดิฉันก็ถามตัวเองว่าแล้วเขาจะทำยังไงล่ะบางคนก็ไม่ได้เจอกันน่ะยังไงก็ต้องถูกบังคับถูกไหมว่ามันต้องโทรหรือวิดีโอคอลเออแล้วหลังจากนั้นล่ะจะใครจะมาอยู่เป็นเพื่อนเพื่อจะปลอบโยนจิตใจมันจะมันจะมันก็ยากกว่าปกติคือช่วงเนี้ยดิฉันคิดว่ามันต้องยากกว่าปกติหรือมันจะง่ายกว่าปกติเพราะไหนๆก็ไม่ได้เจอกันอยู่แล้วคุณแต่ดิฉันพอ search นะขึ้นเต็มไปหมดเลย manual การเลิกกับใครสักคนในช่วงโควิด สิบเก้า แปลว่าดิฉันไม่ได้คิดอยู่คนเดียวแปลว่ามันมันมีคนคิดอย่างนี้เยอะคุณโปเป้คิดว่ามันมันมันจะง่ายขึ้นหรือมันจะยากขึ้นนะ
ดิฉันว่าคือถ้า มันมันแหมคนที่ถูกบอกเลิกมันไม่ง่ายหรอกนะคะแต่ว่าคนที่กำลังวางแผนจะจะพูดเนี่ยก็เราจะไปติวทุกคนไม่ได้เพราะว่ามันก็มีบางคนที่ไม่ได้คิดถึงอีกคนนึงคือหมดใจสุดๆแล้วก็แบบบางทีนึกออกไหมคะขนาดยังไม่โควิดก็ไม่กล้าที่จะเจอหน้าแค่โทรมาบอกว่าเราเลิกกันเหอะมันก็มีคนแบบนี้ไงฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าในเรื่องของการรับมือน่ะมันมันยากอยู่แล้วล่ะว่าอ้าวอะไรอะไรวะเรานึกว่าฉันอุตส่าห์นั่งนับวันรอการปลดปล่อยเอ่อปลดล็อกแล้วจะได้เจอกันจะได้ไปทำอะไรที่มันเหมือนเดิมแต่ปรากฏแปลวฝันสลายมันก็เจ็บใจเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะคะเสียใจแต่ทีนี้ก็มานั่งมองเหตุผลหลายๆอย่างถ้าเกิดว่าปูเป้มองว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเขาเขาเขาเลือกที่จะไม่อยู่กับเราอะคือเราก็เสียใจได้นะแต่มันมันไม่มีประโยชน์เราต้องรีบปิดสวิตช์ความเศร้าแล้วก็ไปรีบทำอะไรให้มันแบบว่ามีชีวิตชีวาดีกว่าเพราะว่าในช่วงเนี้ยหลายๆคนก็ทุกข์ใจกันพอสมควรไหนจะเรื่องค่าใช้จ่ายไหนจะเรื่องของรายได้ที่หดหายถ้าเรามีเรื่องอกหักเข้ามาเสริมเนี่ยมันจะทำให้เราบ้ากว่าเดิมอุไปคิดว่าโอเคเลิกใช่ไหมเอาเวลามาเรียนอะไรพิเศษเอามาปรับทักษะให้เราได้เป็นแบบ the better me อะฮะนึกออกไหมฮะทำให้เรามีมูลค่าเพิ่มเติมดีกว่าในช่วงนี้
จริงจริงจริงอันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในในแมนนวลที่เขาแนะนำกันเลยด้วยนะคุณปูเป้ว่าถ้าเกิดว่าต้องเลิกในช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยสมมุติว่าคือบางคนอาจจะโดนเลิกไม่รู้ตัวคืออีกฝ่ายเขามาบอกโดยไม่รู้ขึ้นอยู่ดีเนี่ยมันมีบทความอันหนึ่งนะคะที่เขาแชร์กันมาของ เอ บี ซี Life เนี่ยเขาก็พูดถึงประเด็นนี้เลยว่ามันจะมีเคสที่เลิกแบบเลิกแบบทั้งสองฝ่ายรู้กันอยู่แล้วอะว่ามันมันต้องเลิกมันมีอะไรสักอย่างที่มันแสดงให้เห็นว่ามันคงไปต่อไม่ได้อันนี้สองฝ่ายรู้คุยกันดีๆอ่ะแยกย้ายกันเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รู้ตัวล่วงหน้าสักนิดเนี่ยคุณอาจจะต้องเตรียมสิ่งที่เขาเรียกว่า self care plan ไว้เลยก็คือจะทำยังไง เคสนึงในบทความอันนี้ค่ะเขาพูดถึงคนผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาอะไม่รู้ตัวล่วงหน้าอันนี้เหตุเกิดในออสเตรเลียนะคะก็เดทกันมาสิบสองเดือนแล้วแต่ว่าเขาอยู่กันคนละที่อยู่ดีๆเนี่ยคุณผู้ชายก็ขับรถมาคือมันคงเจอกันได้แล้วเนาะขับรถมาแล้วก็ชวนเขาออกไปกินอะไรมาเจอเขาออกไปแล้วก็ไปจอดรถออกไปเดินเหมือนกับไปเดินเล่นกันในธรรมชาติอะไรประมาณเนี้ยแล้วคือผู้ชายก็คือบอกเลิกแล้วเขาก็ไม่เห็นอันนี้มาก่อนเลยว่าฉันจะโดนบอกเลิกก็นึกว่ามาเดทกันเฉยๆเดทกันมาสิบสองเดือนอืมแล้วพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เขาบอกว่าเขาอะพยายามเสนอกับผู้ชายว่ามันมีอะไรที่ทำได้ไหมเจอ counselor ได้ไหมเจอที่ปรึกษาชีวิตคู่อะไรประมาณนี้แต่เขาก็เป็นแค่แฟนเนาะแค่เดทแต่เขาบอกว่าคือทางผู้หญิงอ่ะเขาอยากไปต่อเขาไม่เห็นมันมาก่อนว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นช่วงโควิดอะไรประมาณเนี้ยแต่ทางคุณผู้ชายคือไม่รับเลยไม่รับเราก็บอกว่าก็คือไม่แล้วก็มาเพื่อบอกเลิกจริงๆคือไม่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 สามารถเยียวยาได้ แล้วก็เพราะว่าความรู้สึกผู้ชายเปลี่ยนไปแล้วทั้งหมดเลยแต่ผู้หญิงอ่ะเขาไม่รู้ตัวล่วงหน้าโอเคผู้หญิงก็แบบโอเคก็คือจบก็คือจบเนาะคนไม่มีใจก็คือจบ แล้วผู้ชายก็ก็กลับไปคือมาเพื่อบอกเลิกจริงๆผู้หญิงบอกว่าก็เหตุเกิดช่วงโควิด สิบเก้า เนาะไม่มีใครมามาหาเขาได้คือคนจะมากอดเขาเพื่อนพ่อแม่อะไรจะมากอดมาปลอบใจมาร้องไห้ด้วยกันคือเขาทำไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเขาบอกกลับกลายก็เป็นข้อดีก็ได้มองเป็นข้อดีก็ได้เขาเลยถูกสถานการณ์บังคับให้ต้องปรึกษาจิตแพทย์ทางออนไลน์ ก็คือต้องพบจิตแพทย์แต่ว่าก็ไปพบไม่ได้อีกก็เลยต้องเขาใช้คำว่า professional help ก็คือต้องได้รับความช่วยเหลือจากมืออาชีพก็ผ่านได้แต่อันนึงที่เขาแนะนำนะคะก็คือสำหรับช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
ถ้าคุณมีเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย คงต้องทำอย่างคุณปูเป้บอกจริงๆนะก็คือคุณต้องมีแพลนจริงๆว่าคุณจะทำอะไรกับตัวเองแล้วการเรียนรู้เพิ่มเติมอะไรสักอย่างเพื่อเอามาชดเชยเวลาที่ที่หายไปจากชีวิตคู่อันนี้เป็นหนึ่งในทางเลือกที่ถ้าเป็นดิฉันดิฉันคงต้องทำแบบนั้นเหมือนกันเพราะว่าโอเค ถือโอกาสเป็นเอาเวลาที่ไม่ได้ไปเดทไม่ได้คุยกับแฟนก็หาความรู้เพิ่มเติมแล้วกันทำอะไรที่มันบวกบวกเอาความบวกมาล้างความลบชีวิตไปอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมนะคะ ถ้าใครที่อาจจะเป็นในเรื่องของศิลปินหรือว่านักแต่งเพลงก็เนี่ยแหละเป็นประสบการณ์ที่คุณจะได้วัตถุดิบในการมาเขียนเพลงหรือว่าแต่งเนื้อเรื่องเอ่ออะไรก็ตามแต่นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงหน้าค่ะ คุยกันต่อนะคะ คุณหนูดีในเรื่องของความรักที่มันจะต้องเลิกรากันนะคะ ถ้าถ้าเกิดว่าอ่ะเมื่อกี้เราคุยกันไปว่าเราโดนบอกเลิกแบบอ้าวโห ไม่คิดจะรอให้เจอหน้าพูดกันซึ่งหน้า ไม่คิดจะแบบว่า อธิบายอะไรคือคนที่เขามันหมดใจมันก็หมดอะนะ แล้วจะทำอย่างไรดี เราก็มีวิธีแบบว่าโอเค เราจะต้องมาปัดฝุ่นชีวิตแล้วก็ พัฒนาตนเองนะคะใช้เวลาว่างให้ให้ทำตัวเรานั้นเป็นคนที่แบบว่าไฉไลกว่าเดิม บางทีเขาจะได้รู้สึกเสียดายว่าโอ๊ยตายแล้วไม่น่าเลยที่จะเลิกเรา มีอย่างอื่นไหมคะที่อยากจะแนะนำ
คือในในบทความที่ไปอ่านดิฉันก็ไปไล่อ่านว่าเขาแนะนำอะไรกันบ้างนะแต่อันหนึ่งที่เขาพูดที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจเขาบอกว่าสมมุติเราคิดจะเลิกตอนนี้เราอยู่คนเดียวและเราคิดจะเลิกเนี่ยเอ่อในบทความของ เอ บี ซี Life นะคะบอกว่าอยากให้เราลองปรึกษา ใครใครใครที่เราไว้ใจด้วยว่าเอ่อสิ่งที่เรามองเห็นข้อดีข้อเสียของการเลิกในช่วงนี้หรืออะไรยังไงคือพูดง่ายๆว่าตอนนี้ต่างคนเราก็ต่างอยู่ใช่ไหมคะบางทีเราต้องอยู่คนเดียวตลอดเวลาเลยแต่ว่ายังมีโทรศัพท์ยังมีมือถือปรึกษาอาจจะรุ่นพี่สักคนสองคนเพื่อนสักคนสองคนที่เราไว้ใจว่าเออเราคิดอย่างนี้นะเอ่ออีกฝ่ายเขาเป็นอย่างนี้เราเป็นอย่างนี้ความคิดของเราตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ช่วยขอคำแนะนำสักนิดได้ไหมว่าฉันจะทำอย่างนี้เธอคิดว่ายังไง ก็เหมือนกับว่าเป็นการสร้างสังคมมนุษย์ที่เป็น virtual อยู่ไกลกันหน่อย แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเรารู้สึกเหมือนเรามีเพื่อนร่วมคิด แล้วพอเราเนี่ยได้มีการพูดคุยเนี่ยค่ะเขาก็แนะนำนะ อันนี้น่าสนใจมากเขาบอกว่าอย่าส่งสัญญาณที่มันที่มันอ่านยาก อย่าเขาใช้คำว่า mixed message เป็นภาษาอังกฤษเนาะก็คือเป็นสัญญาณที่มันปะปนน่ะ จะเลิกหรือจะไม่เลิกเอายังไงเอาให้เคลียร์จะสู้ต่อไหมถ้าสู้ต่อสู้ต่อ จะเลิกก็คือต้องเลิก แต่ว่ามันต้องเคลียร์อีกฝ่ายเขาจะได้จัดการชีวิตเขาไปเลยให้มันชัดเจน ไม่ใช่ว่าเขายังแขวนรอเราอยู่ในช่วงนี้เจอกันก็ไม่ได้เจอ เราคิดว่ามันอาจจะไปต่อได้ไหมอาจอาจจะมีทางซ่อมอาจจะส่งสัญญาณไปว่ามันอาจจะมีทางซ่อม แต่จริงๆในใจอ่ะคือเราไปแล้ว ก็อาจจะต้องให้มันเคลียร์ไปเลยเนาะมันจะได้แฟร์กับอีกฝ่ายว่าเขาได้บริหารจัดการชีวิตตัวเองถูก แล้วก็ในช่วงเนี้ยค่ะแทนการดูแลตัวเองมันก็ต้องมา เพราะว่าที่เขาเตือนกันหนูดีว่าก็น่าสนใจเขาบอกว่า คือช่วงเนี้ยปกติเวลาคนถ้าเพิ่งเลิกเนี่ย บางทีมันจะมีมีกิจกรรมที่ดึงความสนใจได้ ออกไปอาสาสมัครใช่ไหมคะไปไปเที่ยวไปกินไปดื่มไปอะไรก็แล้วแต่ที่ปกติคุณทำได้ตอนเนี้ย คุณอาจจะทำไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นคุณต้องคิดให้ดีละ ถ้าคุณเป็นฝ่ายจะเลิกนะคะ คุณต้องคิดให้ดีเลยว่าแพลนหลังเลิกอ่ะจะเอาอะไรมาชดเชยเวลาที่หายไปหรือเอามาชดเชยความรู้สึก ส่วนถ้าใครที่โดนเทโดยไม่รู้ตัวเลยในช่วงเนี้ย เออ คุณอาจจะต้องหนึ่งเลยคือคุณโทรหาใครได้ไหม คุณหรือว่าแม้กระทั่งการโทรหาฮอตไลน์ปรึกษาจิตแพทย์หรืออะไร มันเหมือนต่างประเทศหรือเปล่าที่มีจิตแพทย์ออนไลน์ พร้อมให้ความช่วยเหลือและรับมือร่วมกับคุณไปตลอดเวลา คือพูดง่ายตอนนี้คือคุณต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์มากเป็นพิเศษเลยล่ะ ถ้าจะเลิกเพราะสถานการณ์มันพิเศษ มันไม่เหมือนเวลาปกติเนาะ แล้วปรากฏว่ายังไงรู้ไหม ถ้าคุณ search คำนี้นะว่าเออจะเลิกกันช่วงโควิด สิบเก้า ยังไงเนี่ย มันจะมีอีกอันหนึ่งซึ่งเป็น category พิเศษมากคุณปูเป้คุณผู้ฟังคือการเดทช่วงโควิด สิบเก้า คือไม่มีแฟนมาก่อนแล้วคิดจะมีแฟน
ดิฉันว่ายากมาก คือนึกออกไหมคะว่าหนึ่งสมมุติอ่ะเราเราจะไปเจอใครหน้าใหม่สักคนสมัยก่อนมันก็ค่อนข้างยาก บางคนก็อ่ะไม่มีเวลาก็ใช้องค์ใช้แอปอ่ะแมทช์กันไปหาคู่กันไป แต่ทีนี้มันมีเรื่องของไวรัสมาน่ะ
ใช่
คือเราจะแบบยังไงแล้วการจะไปออกเดทส่วนมากคือยังไงคะ ไปเจอตามร้านกาแฟ ไปเจอที่ร้านอาหาร แต่ทีนี้ไปเจอได้แต่นั่งโต๊ะละหนึ่งคน
แง่แง่
แล้วมันจะ ดิฉันกลัวมากคุณหนูดีว่า ถ้าบางคนรู้สึกว่า โอ๊ย ในเมื่อเออเราไปกินอ่าข้างนอกแล้วก็นั่งห่างกันอยู่ดีก็แนะนำนะครับ ให้มาคุยกันที่บ้านดิฉันบอกเลยนะว่าอย่านะ อืม
เฮ้ยมันไม่โอเคนะเพราะว่ามันสถานการณ์มันเพิ่งเริ่มแล้วจะเข้าไปในที่ส่วนตัวเนี่ยเราก็อาจจะไม่รู้จักอีกฝ่ายดีไม่ดีกลายเป็นแบบ
ใช่ไหม
มองโลกในแง่ร้ายสุดโต่งดีไม่ดีกลายเป็นข่าวหน้าหนึ่งหรือเปล่าแบบ
ดิฉันก็กลัวอย่างนั้นก็เลยอยากจะบอกน้องๆบางคนคือแบบหลายคนอาจจะแบบคิดว่าโอ๊ยเรื่องแบบเนี้ยคงไม่เกิดกับเราแต่ไม่มีใครรู้หรอกนะคะว่าอะไรจะเกิดขึ้นคนที่แปลกหน้าที่เราคิดว่าโอเคคุยสมมตินะคุยออนไลน์มาวิดีโอคอลกันเขาก็ดูน่าเชื่อถือไว้ใจได้แหมโชคร้ายคงไม่เกิดกับเราหรอกเราก็คุยกับพี่คนนี้น้องคนนั้นมาสักระยะหนึ่งอ่ะบ้านเขาอยู่ตรงนี้เราก็คุยกันมาสิบสี่วันเขาก็ดูไม่มีอาการไม่มีไข้อะไรโอเคเขาอาจจะไม่มีเชื้อแต่การที่เราไปเจอในสถานที่ที่มันลับตาคนดิฉันก็ไม่แนะนำยังไงก็ไม่แนะนำ
จริงดิฉันเห็นด้วยกับคุณเพราะคุณผู้ฟังก็อยากคิดว่าเราสองคนมองโลกในแง่ร้ายสุดโต่งนะแต่ว่ามันต้องมองอย่างนี้จริงๆนะถึงจะมีชีวิตรอดในสังคมปัจจุบันได้อันนี้หนูดีคิดคือเขาอาจจะไม่ได้เป็นโควิด สิบเก้า เขาอาจเป็นอาชญากรก็ได้นะคะเพราะเราก็เห็นใช่ไหมแบบข่าวที่ในต่างประเทศยังไม่เกิดในไทยเนาะแบบ Tinder date ที่แบบไปถึงแล้วคือผู้หญิงโดนฆ่าอะไรประมาณนี้เราก็ไม่รู้เนาะ
หรือหรือไม่ใช่ค่าแต่หมายถึงนึกออกไหมคะว่าเออช่วงนี้เนี่ยกักตัวสถานที่อะไรบางอย่างมันก็ยังไม่เปิดความ
อืม
คันเล็กน้อยเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าใครเขาจะมีมากน้อยขนาดไหนเกิดเราไปแล้วเขาก็แบบว่าถือโอกาสที่จะมาทำอะไรเกินเลยกับเราเนี่ยมันมันมันยากมากเพราะว่าเราไปหาเขาที่บ้านอันเนี้ยก็ต้องระมัดระวังกันไว้ด้วย
จริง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 เพราะฉะนั้นเนาะการเลิกในช่วงนี้เนี่ยมันก็ต่างไปจากการเลิกปกติมันก็ยากกว่าปกติอยู่แล้วแล้วก็การเริ่มเดทมันก็เป็นอีกหนึ่ง challenge ที่ดิฉันก็มองว่าเออมันก็ยากเช่นกันเพราะฉะนั้นช่วงเนี้ยทุกอย่างมันใหม่หมดในทุกๆสถานการณ์ที่พวกเราคิดจะทำอ่ะเพราะว่าหนูดีคิดว่าในช่วงชีวิตพวกเราเนาะถ้าอายุเท่าๆหนูดีกับคุณปูเป้ก็ไม่ได้เคยเจอสิ่งที่เรียกว่า pandemic คือโอ้โหโรคระบาดทั่วโลกเนาะก็ครั้งแรกในชีวิตของทุกคนเนาะเราก็ก้าวเดินไปด้วยกันคุยไปด้วยกันคุณปูเป้ดิฉันคิดว่าอาทิตย์หน้าเราควรจัดประเด็นเรื่องการเดทในช่วงโควิด สิบเก้า นะเพื่อสร้างความปลอดภัยให้ชีวิตของคุณผู้ฟังของเราว่า
ค่ะ
เธอจะมีความรักสดใสซาบซ่าเนี่ยแต่ในช่วงที่เขาเนี่ยฝรั่งก็ใช้คำว่า intimacy during social distancing ใกล้ชิดในภาวะต้องไกลกันทางสังคม
อืม
ไง
นั่นน่ะสิคะอ่ะแต่ว่าตอนนี้เรามาพูดถึงว่าเลิกกันในช่วงโควิดคุณผู้ฟังถ้าฟังแล้วแบบนี่มันฉันนี่นะหรือว่าคุณก็มีความคิดอยู่ในใจว่าเออก็รู้สึกแบบนี้เหมือนกันแต่สองจิตสองใจเพราะเมื่อกี้เราคุยว่าถ้าเลิกปุ๊บบางคนบางคนนะคะคือเป็นคนที่อยู่ด้วยตัวคนเดียวไม่ได้คุณหนูดีนึกออกไหมว่าเลิกปุ๊บจะต้องแบบ
ใช่
หารักใหม่อะไรอย่างเงี้ยคือคุณอาจจะรู้สึกอ้าวแล้วฉันจะไปเดทอะไรยังไงล่ะช่วงนี้มันก็โควิดอะไรเงี้ยคุณอยากโทรมาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้โทรมาได้เลยเบอร์โทรศัพท์นี้นะคะ ศูนย์ สอง ส อง สี่ ห้า หนึ่ง แปด สี่ สาม เดี๋ยวมาคุยกันค่ะ
We love to share.
มีคุณผู้ฟังโทรมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณปูเป้
ค่ะ คุณหนูดีอยู่ในสายด้วยนะคะ คุณชาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณชาไหนเล่าซิว่าช่วงโควิดเนี่ยเรารับหน้าที่เป็นที่ปรึกษาในเรื่องของการเลิกกันเหรอฮะ
ใช่ค่ะเพิ่งอาทิตย์ที่แล้วเลยค่ะของเพื่อน
โอ้ โอ้โห เพื่อนเพื่อนของเราโดนบอกเลิกเหรอคะ
ก็จริงๆเขาก็ยังไม่ได้คบกันนะคะแต่ว่าเหมือนเขาก็คุยคุยกันช่วงโควิดเนี่ยแหละค่ะก็เจอกันในแอป
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่าแล้วเหมือนตอนแรกเขาก็คุยคุยกันเขาก็ดูแบบจะชอบผู้ชายคนนี้มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบว่าเหมือนเหมือนตอนหลังอะค่ะเขาอาจจะด้วยความเหมือนน้องคนเหงาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาอาจจะทำตัวเงี่ยวใส่ผู้ชายไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะผู้ชายก็เลยหายไป
เออ
โทรมาหาเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ๊ยเราก็แบบโอ๊ยตายแกแบบงานแกก็เครียดอยู่แล้วไหนจะโควิดอีกไหนจะผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเราก็เป็นห่วงเพื่อนเราก็แบบต้องคุยกับเพื่อนตลอดเพราะว่าเรารู้ว่าเพื่อนคนนี้เป็นคนขี้เหงาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อตอนแรกที่ที่ฟังอะค่ะเห็นเอ่อคุณหนูดีกับคุณปูเป้คุยกันว่าพออกหักใช่ไหมคะคือเราต้องแบบหาอะไรเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยเอ่ออย่างชายเอ่อขอพูดเรื่องตัวเองนิดนึงนะคะก็คือว่าเอ่อตอนที่โดนบอกเลิกค่ะเมื่อหลายปีที่แล้วแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเรารู้สึกแบบว่าโหแบบเหมือนโลกนี้มันจะพังทลายมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบเออเราจะทำยังไงดีเราจะจัดการความรู้สึกตรงนี้ของตัวเองยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตอนนั้นก็เอ่อไปเจอทุนเรียนต่อต่างประเทศที่อิตาลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อู้ค่ะ
ไปว่าอืมหรือว่าฉันจะเรียนภาษาอิตาเลียนเพื่อไปเรียนที่อิตาลีดีนะเพราะพอดีว่าเคยเคยช่วยงานที่สถานทูตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วสุดท้ายก็ก็เรียนเรียนแบบเรียนจริงจังมากจนแบบสอบชิงทุนได้ไปอะไรเงี้ยค่ะแต่พอดีติดโควิดก็เลยไม่ได้ไปค่ะ
แต่ว่าเราได้ทุนเรียบร้อยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็เลยต้องเลื่อนไปก่อน
โอ้โห แต่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก
Congratulations!
คือนั่นแหละการที่เลิกครั้งนั้นมันทำให้เราได้พัฒนาศักยภาพนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถามหน่อยว่าเพื่อนคนนั้นที่ที่เขาร้องห่มร้องไห้นี่คือว่ายังไม่ได้เป็นแฟนตัวจริงๆก็ยังไม่ได้เจอกับอีกฝ่ายหนึ่งใช่ไหมคะ
อ่าไปเจอกันมาแล้วหลายครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
พาไปเที่ยวพาไปเดทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พอความรู้สึกผู้หญิงแล้วเพื่อนเราเนี่ยเป็นคนขี้เหงา
ค่ะ
เลยแบบเหมือนเออเฮ้ยแกแกว่าเขาจะคุยกับเขาก็จะคุยกับเราคนเดียวหรือเปล่าเอ้ยเขาคุยหลายคนหรือเป้ล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะแบบเหมือนมีความแบบระแวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเขาเคยเจอเหตุการณ์ไม่ดีมาก่อนของแฟนเก่าเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอแบบไปเอ่ออาจจะไปจู้จี้จุกจิกผู้ชายเขาเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยโดนเทมา
โอ
อืม แต่ต้องบอกนะว่าคุณหนูดีการเดทในยุคนี้มันไม่เหมือนกับยุคพวกเรานะ
อันนี้
คือยุคเนี้ยคือการที่เราเจอทางแอปน่ะ คุณจะต้องคิดไว้เลยว่าเขาไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวแน่นอนเพราะคุณเองก็แมทช์กับคนอื่นใช่ไหมคะคือมันก็เหมือนกับเป็นเป็น choice เป็น option แต่ทีเนี้ยมันก็เลยทำให้แบบเอ๊ะความรู้สึกที่จะจริงจังกับใครสักคนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมือนแบบยุคพวกเรานะคุณหนูดีเพราะว่าเราอาจจะคิดว่านี่ไงเรามีแบบ A B C D E ที่รอคุยอยู่ถ้าคนนี้ไม่คลิกเดี๋ยวเราก็คุยกับคนอื่นก็ได้มันก็แบบค่อนข้างที่จะน่ากลัวนิดนึงคุณหนูดีว่าไงคะ
คือคือเรามันยุคเก่าตั้งแต่เบอร์โทรศัพท์ที่บ้านนะไม่มีศูนย์สองอ่ะเพราะฉะนั้นมันคุยได้ทีละสายไงคะเนาะแล้วเราในชีวิตจริงๆอ่ะเราก็ได้เจอคนจำนวนน้อยกว่าถ้าเดทในปัจจุบันน่ะสถานการณ์มันจะเรียกว่าเป็นโอกาสที่เพิ่มมากขึ้นก็มองในแง่ดีอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าในโอกาสที่เพิ่มมากขึ้นมันก็มีติดมาคือทุกคนมีตัวเลือกเพิ่มมากขึ้นและสะดวกมากขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นจริงๆนะคุณผู้ฟังพอคุณผู้ฟังพูดอย่างเงี้ยหนูดีนึกถึงเลยคุณปุ๊เป้ที่แบบ เวลาที่เราเพิ่งคบใครอะค่ะแล้วเราไปไปจู้จี้ไปจี้ถามเขาเยอะอะอืมคือคนเวลาจะเดทเนาะมันอยากฟีลกู๊ดอยากรู้สึกดีแต่ถ้าแทนที่จะได้รู้สึกดีเราต้องมาโดนจุกจิกมากๆอะค่ะมันก็อาจจะทำให้ความรักที่มันก็อาจจะกำลังจะเกิดเราก็ไม่รู้เนาะเพราะอย่างที่บอกตัวเลือกเขาก็อาจจะเยอะอยู่มันก็อาจจะทำให้มันมันถูกล่มไปเลยแบบว่ายังไม่ทันได้งอกเป็นต้นอ่อนเลยอะไรประมาณเนี้ยอันนี้ก็ก็คิด พูดยากเนาะบางทีก็วางตัวยากนะคะความระแวงมันก็มีแต่ถ้าเขายังไม่ใช่สามีเราอะ
ฮะ
จุกจิกเยอะมันไม่ได้จริงนะอันนี้จากมุมหนูดีนะหรือคุณผู้ฟังว่ายังไงคะที่ที่ได้บอกเพื่อนไปได้บอกเขาไปยังไงบ้าง
บอกค่ะบอกเลยว่าเออแกก็ต้องทำใจนะเว้ยคือแกไม่ได้คบกับเขาเออแบบแกแบบ
โอ้
เข้าใจป้าอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็แบบเฮ้ยแกเราก็รู้เว้ยว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาแต่แกเข้าใจป้าว่าเราอะห่วงเขาเราเริ่มชอบเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เนาะคือความชอบเราอาจจะพุ่งไปแล้วแต่ของเขาเขาอาจจะแบบเฉลี่ยเฉลี่ยดูประเมินอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่ง มันก็ ไม่รู้สิแต่ปูเป้เองก็ไม่ชอบเล่นเกมนะเหมือนกับเราเป็นตัวเลือกหนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างเงี้ยก็ปกติก็จะจะถ้าเกิดเดทสามเดทสี่ก็จะถามว่าเออมองไปในทิศทางไหนถ้าขำๆนี้เราไม่เอานะอะไรแบบเนี้ยก็เลยก็เลยโสดนาน
จริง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 มันมันวางตัวยากเนาะ
จริงๆอะค่ะเพื่อนอะเขาก็บอกนะว่าแบบอืมก็ไปเดทกันสามสี่ครั้งแล้วแบบเออผู้ชายก็ดูเหมือนจะชอบเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือชวนไปกินข้าวชวนไปเล่น
<laughs> อืม
wakeboard อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหค่ะ
โอ
หลายห้ลายทีมากแต่แบบเหมือนพอเพื่อนเราเนี่ยเริ่มเริ่มใกล้ชิดเริ่มชอบเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
นิสัยความความผู้หญิงแบบ ผู้หญิงผู้หญิงของเพื่อนเราที่แบบว่าจุกจิกจุกจิกแบบว่า ขี้หึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อาจจะทำให้ผู้ชายเขาอึดอัดคือเราอะรู้นิสัยเพื่อนเราดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนดีเราก็เลยแบบ
ค่ะ
<sighs> เออจะบอกว่าแบบเออผู้ชายเทก็ไม่แปลกใจแต่ก็ ค่ะก็แบบก็สงสารเพื่อนเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็โควิดด้วยเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็มีหลายๆเรื่องให้เครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะอ่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความรู้ใหม่นะคะสำหรับหลายๆคนที่บางทีอาจจะรู้สึกว่าเราจะต้องอันนู้นอันนี้ให้รู้ให้ได้บางทีการเริ่มต้นใหม่ๆเราอย่าเพิ่งแบบบุ่มบามไปเดี๋ยวจะไก่ตื่นซะก่อนนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยที่โทรมาแชร์เรื่องราวกันนะคะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
We love to share.